โตโน่ด้วยนะฮะที่ส่งให้อ้นรีนขึ้นมาเมื่อกี้นะขอบคุณมากจริงนะครับเชลีขอบคุณพี่โตโน่หน่อยแล้ว
ครับผม คือว่าตอนแรกที่เขาส่งเพลงมาว่าอยากให้ร้องเพลงนี้ผมก็คิดไม่ออกว่าจะแบ่งท่อนกันยังไง
ครับ
เราก็เลยอยากจะเออร้องกับซีดีแต่ว่า
อ่า
จะให้ซีดีไปคู่กับอ้นมันก็ มันไม่ คือเขาเดี่ยวๆมันน่ารักอยู่แล้ว
เออ แล้ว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 เขาจะไปคู่ใครอ่ะ
ถ้าผมจะมาคู่เชอรีนผมว่าผมก็แก่ไป ดูแล้วก็เลยคิดว่าเป็นอ้นลีนดีกว่าครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
แต่ว่าดูจากสภาพผมแล้วคุณอาจจะคิดว่าผมแก่หรือว่าอายุเยอะแต่วันนี้ผมไปเช็คร่างกายมาแล้วนะครับผม
พี่โน่
อายุผมเนี่ยจริงๆยี่สิบแปดผมตรวจมาเขาบอกว่าร่างกายผมเหมือนคนอายุยี่สิบสี่ครับผม
โอ้โห โอ้ย นะฮะโอ้โหพูดจังเลยเรื่องเนี้ย
พี่ชายผม
เพื่ออายุน้อยๆเนี่ยพูด
ดีใจมากครับ
เดี๋ยวก่อนครับพี่ชายผมก็ไม่แพ้ใช่ไหม
จังเลยนะฮะ เพราะผมก็ไม่แพ้เหมือนกันผมอายุ ยี่สิบสาม ปีนะฮะตรวจออกมาแล้วฮะผม
แล้วร่างกาย
ยี่สิบเก้า นะครับผม คือเครื่องตรวจมันผิดหรือยังไงนะฮะผมก็
ไปไกลนิดนึง
อาจจะคลาดเคลื่อนพี่ว่าอาจจะคลาดเคลื่อน
ไม่เข้าใจ ครับ
อาจจะเคลื่อน
ได้
คาดเคลื่อน
ได้ได้แต่ไขมันแต่ไขมันยังไม่เพิ่มนะฮะไขมันอยู่ที่เดิมครับผมของผมปกติดีนะครับผม
เชอรี่เหรอเชอรี่ไม่กล้าตรวจนะฮะ
อะไรนะ
กลัวเป็นมะเร็ง
ไม่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาถามว่าแล้วซีดีอ่ะซีดีบอกว่าผมปกติดีแล้วหมายความว่าพวกพี่ไม่ปกติหรือว่าไง
ครับ เออ
คือคุณ
ผมกำลัง
คือยังไง
ถือว่าป้ายไฟคุณใหญ่ป้ายไฟคุณเยอะแล้วคุณจะมาว่าพวกเราว่างั้นเถอะ
เออนะฮะยังไง ยังไง
ผมกำลังสมวัยครับพี่โน่
ผมไม่เกรงใจเอี้ยมคุณนะครับผม ผมไม่เกรงใจเลยครับ
เดี๋ยวก่อนครับพี่โน่พูดกับผมมองหน้าผมนิดนึงครับผม
ครับ ครับผมโอ้
เนี่ยเราไปมองของน้องตลอดเลยอ่ะ
แต่
เตะตาซะขนาดนั้น ครับ ไม่รู้จะเล่นเวทท่าไหนถึงจะถือขึ้นขนาดนั้นได้ผมก็คิดอยู่ครับผมผมว่าอย่าอย่าคุยกันเยอะดีกว่า
ครับครับ ฮะ
วันนี้เราพวกเราดีใจมากๆนะครับที่ได้มาร่วมงานนี้แล้วก็อยากเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยทุกคนหรือผู้ที่ไม่ได้ป่วย
ครับ
ก็ใครที่กำลังเจอปัญหาชีวิตอยู่ใครที่กำลังเศร้าใครที่กำลังอกหักหรือว่า ไม่สบายเรื่องอะไรก็ตามแต่เราขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับ ครับ
ผมว่าเพลงต่อไปใครจะเป็นตัวเปิด
ตัวเปิดเลยเหรอคนดีกว่าคนเปิดดีกว่า
ตัวเปิด ภาษาโอเค
อย่าไปเป็น
โอเค
ไปตัวเปิดซะแล้วอ่ะ
คนเปิดใครใครจะเป็นคนเปิดฟอร์ฟลอร์
คนเปิดเป็นคนดีกว่า
เปิดบอล
นี้
รอว่า
ใครเป็นคนเปิดฟลอร์นี้
ให้น้องสาวคนสวยของผมดีกว่านะฮะ
เอาอีกแล้วอ้นลีอีกแล้ว
เอ้ยเอาอีกแล้ว
เอาเป็นว่านะฮะความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเราจะมอบเวทีนี้กับน้องเจลีแล้วกันครับ